ฝากนะครับฝากให้แม่นะสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยฝากเตารีดขอบคุณมากครับมีแฟนยัง
มีแล้วครับ
มีแล้ว
มีลูกสาวด้วย
มีลูกสาวด้วยอันนี้ฝากได้แฟนเพิ่ม
ขอบคุณครับ
สุราษฎร์คำขวัญสุราษฎร์เอาพูดว่าไง
เงาะใหญ่ไข่แดง
อะไรอีก
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะเอาไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไปสุราษฎร์นี้ต้องกินอะไรที่อร่อยที่สุด
หอยนางรม
กินหอยนางรม ไประนองไปหาใคร ไปบ้านมาทำงานเหรอ อ๋อมาผ่าตัด โอ้ รักษา เจาะ ขอให้หายเร็วๆสุขภาพแข็งแรงนะของขวัญให้เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ นี่ อันนี้ทองนะ1 สลึง ทองซื้อขายเปลี่ยนคืนได้เลย ชื่อวิน ไม่เป็นไรพักผ่อนพักผ่อนไม่พูดละเดี๋ยวจะได้รักษาไม่เป็นไรเลยโชคดีสงกรานต์ขอให้หายเร็วๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไปกระบี่ครับ
ไปกระบี่ไปกับใครอะไปกระบี่
ไปคนเดียวครับ
ไปคนเดียวอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุ16ครับ
ฮะ
16ครับ
16 16นี่ขยันมากเลยเนี่ย
ตอนแรกว่าจะขึ้นมาหางานด้วยแต่คนงานมันเต็มครับ
ตอนนี้มีตังติดตัวอยู่เท่าไหร่ครับ
900 กว่าบาทครับ
900 กว่าบาทตอนสมัยพี่16อ่ะพี่ยังไม่ถึง900เลย <laughs> อันนี้จริงๆเป็นกำลังใจให้อันนี้พี่ฝากให้ครอบครัวนะฝากให้แม่
โอ้พี่
ไม่เป็นไรอันนี้สงกรานต์ ฝากให้ไว้ไปตั้งตัวเฮ้ย16ในเจ๋งมาก16พี่ยังไม่ถึงเลย900 16ยังไม่รู้จักทำงานเลย
มันเยอะมือสั่น
มันไม่เป็นไรนะเป็นกำลังใจให้ยังไงก็ทำได้สู้ๆนี่หัวชนกันเลย ขอให้ประสบผลสำเร็จตั้งใจทำงานถ้าไม่ยอมแพ้ยังไงก็ได้เว้ย <laughs> พี่ครับสวัสดีครับพี่ไปไหนครับ
สตูล
กลับสตูลพี่จำผมได้ป่ะปกติ ผมเป็นใคร
พี่วินค่ะ
พี่วิน ไปหาใครที่บ้าน
ไปหาครอบครัวค่ะ
ไปหาครอบครัว
พ่อแม่ใช่
มาทำงานที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ฝากหน่อย ฝากพ่อฝากแม่นะขอบคุณมากขอบคุณครับ น่ารักน่ารักเปล่า <laughs> อันนี้พัดลมหม้ออันนี้ชุดนอนนะหนูนะไปไหนครับ ไปภูเก็ตหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ชื่อระบึ้ง
หนูล่ะ
ใช่ไหม
สงกรานต์หนูอยากได้อะไร
ไอ้ของ
อยากได้ของที่จะให้หนูเป็นของขวัญสงกรานต์รักแม่ไหม
ยังไง
นี่อันนี้หม้อให้แม่
ดีใจใหญ่เลย ใจใหญ่เลยหน้าตาหล่อมาก เขาเห็นคนดังคนดังเขาบอกเลย
นี่ ทีวีตัวใหม่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเหมือนกัน
ตอนนี้มากหล่อใจดีด้วย
สงกรานต์ไม่กลับบ้านเหรอ
ไม่ได้กลับจ้ะ